ว่า เดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีกมันออกมาไม่ได้ลูกมันออกมาไม่ได้เออ
อาจารย์ไม่ฟังได้หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้วยก่อนเอากล้วยให้ตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่มันหิวเหมือนกันน้ำลายยืดหมดแล้ว เห็นไหมตัวใหญ่โดนอ่ะ มันออกมาไม่ได้แล้วลูกเดินเข้าไปใกล้แล้วก็ยื่นให้มันนู่น
เอาใส่ลิ้นมันนะลูก
มันไม่กัดหรอกมันออกมาไม่ได้เนี่ย
เริ่มไปค่ะเริ่มไปค่ะ อ้าวมีอะไรมาไปด้วย ไอ้ฟังตัวไปด้วย
อ่ะมันออกมาไม่ได้ติดกรงลูกเดินมาเดินมาได้
เป็น
ให้ตัวนี้ อืม
เอาไปสาฟังขนาดมาก
แครอทมันต้องเอามือให้นะลูกเนี่ยให้อย่างเงี้ย มันออกมาไม่ได้ลูก เออ
เอาละ เอาไปสา
อ่ะอ่ะอ่ะจับจับ กล้วยกล้วยต้องเสียบไม้
นะ
อืม เออให้ตัว ให้ตัวใหญ่มันก็ได้ ตัวใหญ่มันหิวเหมือนกันลูก
ก็คือ ให้สาแล้วว่าเสีย
มันจะเสียบมือนะ เออให้ตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่น้ำลายยืดหมดแล้วนั่นแหละ เออ
น้ำลายก็ไหลเอาเลยเหรอ
นี่จับ ให้ตัวเล็กก็ได้นะ เออ เอาเข้าปากมันสิลูกเออ
ภาษา ภาษาแบบเป็น
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว